ขอไปดูสมุทรปราการก่อนก็แล้วกันมันมีเรื่องราวที่ ให้ดูในจุดเกิดเหตุก่อนเพราะในจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมฮะเขาไปเจอคุณไพโรจน์
อืม ค่ะ
ถูกแทงนะฮะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บโดยจริงๆแล้วเนี่ยคุณไพโรจน์เนี่ยคือต้นเรื่อง
อืม
แกจะไปทวงเงินเรื่องค่าก่อสร้างกับญาติแกแล้วตอนที่แกบุกเข้าไปทวงเนี่ยคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าบรรดาญาติๆได้มีการต่อสู้กับคุณไพโรจน์จนกระทั่งคุณไพโรจน์จากฝ่ายที่จะไปเปิดเขาก่อนสุดท้ายโดนญาติเนี่ยใช้อาวุธมีดเนี่ยนะฮะแทงโดยเบื้องต้นตอนที่ไปเจอร่างของคุณไพโรจน์เนี่ยคุณผู้ชมฮะเจ้าตัวโดนแทงที่ต้นคอคางแขนแล้วก็สีข้างรวมทั้งแผ่นหลังเนี่ยนะฮะ
อืม
ถามว่าต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้มันมายังไงคุณผู้ชมดูผังตัวบุคคลตรงนี้คู่ขนานกันต่อมาเลยอย่างที่บอกจากคนที่จะเข้าไปทวงเงินของตัวเองไพโรจน์เลขหนึ่งไปทวงเงินกับทางด้านของนายเขียดจังหวะที่ไปทวงเงินกันเนี่ยคุณผู้ชมฮะอยู่ๆคุณเขียดเขาก็มีเพื่อนของเขาอีกคนนึงชื่อว่าคุณหลุยใช่ไหม
คุณหลุย
เขาเป็นเครือญาติกันหมดเลย
เป็นเครือญาติคือหลุยเนี่ยเป็นเครือญาติเป็นพี่เขยเออเป็นน้องเขยของนายเขียดค่ะซึ่งตอนที่บุกไปทวงค่าแรงเนี่ยไพโรจน์เนี่ยเขาไปทวงค่าแรงกับนายเขียดแล้วก็มีการทะเลาะกันแล้วก็มีการต่อว่านายเขียดต่อว่าพ่อแม่นายเขียดพอพรหมมินหรือนายหลุยเนี่ยรู้ก็เลยเดินมาเพื่อจะเคลียร์ว่ามาว่าพ่อแม่มาว่าพี่เขยฉันทำไมก็เลยทะเลาะกันแล้วปรากฏพรหมมินเอามีดมาด้วยก็เลยมีการจ้วงแทงนายไพโรจน์ที่คอจนกระทั่งบาดเจ็บ
อืม นี่ กลายเป็นว่าจากฝ่ายบุกไปทวงเงินถูกเครือญาติก็คือน้องหลุยเอามีดแทงจนกระทั่งบาดเจ็บและนี่คือสภาพพี่ไพโรจน์ทวงเงินเรื่องค่าก่อสร้าง
ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นฝ่ายเจ็บนะฮะและต้องจ่ายตังรักษาตัวเองอีกเนี่ยนะฮะล่าสุดอาวันนี้เห็นตัวบุคคลแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงเครือญาติทั้งหมดมันจะมีวงจรปิดใช่ไหมถ้าเราไล่เรียงให้ดูทีละอันเลยหลักฐานที่เราได้มาวงจรปิดตอนทุ่มสี่สิบห้า
ใช่
เดี๋ยวจะเห็นคุณเอไพโรจน์เนี่ยเขาตามมาต่อว่าต่อขาน
ค่ะ
นี่ค่าคุณเอก็คือไพโรจน์นะฮะคนเจ็บสีเหลืองกำลังด่าญาติเอาง่ายๆเรื่องค่าก่อสร้างซึ่งเขาบอกว่าเขามาทวงเงินเนี่ยตอนนี้เขายังคงค้างอยู่อีกพันสาม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต่อยกันแล้วฮะ นี่ต่อยกันได้เขียด นี่คือตอนทะเลาะกันเดี๋ยวเพลกลับไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะสีเหลืองคือฝั่งคนเจ็บไพโรจน์ที่เรากำลังบอกคุณศรีเวียงเนี่ยก็คือเป็นอีกคนหนึ่งเป็นแม่ใช่ไหม
ค่ะ เป็นแม่ของนายเขียดแล้วก็ผู้ก่อเหตุด้วยค่ะ
เออนี่ฮะ ในวงจรปิดไม่เห็นในหลุยนะ
เดี๋ยวกำลังจะมา เพราะตอนแรกต้นเรื่องเนี่ยก็คือว่าทางด้านของเอมาทวงเงินทางด้านในเขียดแล้วก็ทะเลาะชกต่อยกัน
อ๋อ เขียด เออเออเออ
ตอนประมาณ
เนี่ยนะตามทุ่มสี่สิบห้า
ทุ่มสี่สิบห้านาทีซึ่งพอเรื่องนี้ไปถึงหูหลุยกล้องวงจรปิดตัวต่อไปค่ะตอนประมาณสามทุ่มสิบหกนาทีในหลุยก็จะเดินมาแล้ว
อ๋อ เหรอ
เพื่อจะมาถามในเอว่าไปหาเรื่องครอบครัวเขาทำไมเนี่ยเดินมาแล้วค่ะตอนสามทุ่มสิบหกนาที
นี่ มาแล้วฮะ มือมีด
ใช่แล้วก็พกมีดมาด้วยตอนนี้ค่ะ
นี่
แล้วหลังจากนั้นค่ะพอเดินมาปั๊บก็มีการไปเคลียร์กับทางด้านของนายเอแต่อีท่าไหนไม่รู้เนี่ยค่ะ
โอ
ก็มีการเนี่ยเห็นมีดในมือไหมฮะนี่จ้วงแทงเข้าไปค่ะแล้วก็เดินที่ลำตัวแล้วก็ที่คอของทางด้านผู้บาดเจ็บคือนายเอ
้ย คุณผู้ชมฮะนี่ฮะ ให้ดูประมาณนี้พอแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็เหตุการณ์ครั้งนี้มาลุมมาตุ้มโดนแทงเข้าไปคอหลังแขนไหล่สีข้างแล้วตัดภาพมาหลังจากแทงเสร็จเห็นบอกว่าตัวในหลุยจะหนีใช่ไหม
ใช่เพราะว่าในเอเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการไปหยิบไม้มาเพื่อที่จะไล่ในหลุยออกไปด้วยนะคะหลังจากที่โดนแทงไปแล้วคือตอนนั้นน่ะเหมือนก็ยังก็ยังลุกไหวอยู่อะค่ะแล้วในหลุยก็เลยหนีไปเนี่ยค่ะเอามีดมาเนี่ยแต่คือเลือดเนี่ยซ้กแล้วนะคะตอนนั้น
อ่ะเดี๋ยวดูนะฮะ นี่โอ้ย โอ ยตายแล้วพี่เอ้ยนี่ฮะเอคือไพโรจน์นะฮะ
ใช่ค่ะ
คนเจ็บเนี่ยฮะเจ็ดแผลฮะ
อืม
โอ้แกเดินเหมือนแกไม่เจ็บเลย
แต่หลังจากนั้นกู้ภัยมาก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
นี่ฮะแต่เลือดแกไหลย้อยเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่ที่เห็นนี่คือคนเจ็บนะฮะแกแข็งแรงมากล่าสุดหลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมครับวันนี้ทางทีมข่าวของเราไปติดตามเรื่องนี้เราลงไปพื้นที่เห็นในวงจรปิดป้าศรีเวียงใช่ไหมฮะเป็นแม่ของหลุยเนี่ยแหละมือมีดเราก็ไปถามบอกป้าศรีเวียงข้อเท็จจริงมันเกิดอะไรขึ้นป้าศรีเวียงก็บอกว่าจากเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยในเอเนี่ยเขารับเหมาต่อเติมบ้านแล้วก็อย่างที่บอกทะเลาะกันไอ้เรื่องค่าก่อสร้างปมเรื่องเงินค่าก่อสร้างทั้งหมดเนี่ยที่มีการตกลงกันไว้ สี่พันห้าร้อย ตัวในเอเนี่ยเบิกไปแล้ว สามพันสองร้อย เหลืออีกประมาณแค่ หนึ่งพันสามร้อย แต่จะด้วยอะไรก็ตามแต่ที่ทางด้านคุณเขียดเนี่ยเขาไม่จ่ายเงินก็เพราะว่าคุณเอเนี่ยแกทิ้งงาน
อืม
พอทิ้งงานเสร็จสับเนี่ยใครจะนึกว่าอยู่ๆพี่เอไพโรจน์ตามวงจรปิดเลยพี่เอมาหาถึงที่บ้านแล้วก็มาทะเลาะกับคุณเขียดหลังจากนั้นคุณหลุยเขารู้เขาก็เลยตามมาเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นยืนยันนะฮะถ้าดูจากวงจรปิดที่หลุยไปทำร้ายคุณเอเนี่ยเขาบอกว่าน้องหลุยทำไปเพราะป้องกันตัว เราก็ถามป้องกันเหรอก็เห็นกระซวกซะแบบไม่ยั้งเลยนะฮะ เขาบอกว่านั่นคือการป้องกันตัวและมีดที่พกติดตัวมันคือมีดตัดกล้วยที่พ่อให้มาเขาไม่ได้เตรียมมา
อืม
เพราะเขาทำอาชีพพวกเกษตรมีดมันก็เลยติดตัวแต่ว่าในเอตัวใหญ่กว่ามาทำร้ายก็เลยต้องป้องกันตัวที่ผ่านมาน้องหลุยมือมีดแทงเจ็ดแผลลูกของแม่เป็นเด็กดีแต่ก็ต้องไปพิสูจน์กันตามกระบวนการฟังเสียงคุณแม่ของหลุยเขาหน่อยฮะ
ด่าพี่กูทำไมก็ถามถามว่ามึงด่าพี่สาวกูทำไมมึงอะไรเงี้ยก็ เนี่ยมันก็เลยลุกมาต่อยเลยเห็นว่าเราก็ไม่เห็นนะ
อา
ก็ผิดถูกก็ตามกล้องกันไป
ค่ะ
เพราะว่าป้าก็ไม่ได้เข้าข้างลูก
อืม แสดงว่ามันเป็นจังหวะที่ว่าเขาสู้ไม่ได้ใช่ไหมคะตอนนั้นน่ะ
สู้แม่ตัวนิดคนชื่อเอเขาร้อยเป็นร้อยโลลูกชายเป็นห้าสิบโลมั้งลูกชายผอมตัวนิดเดียวลูกชายตัวนิดนึง
อ๋อ เออ แล้วทาง ทางด้านลูกชายเห็นว่าตอนแรกคือขับรถไปจะไปมอบตัวใช่ไหมคะ?
ขับรถไปเออไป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 จะไปแจ้งความก่อนจะไปมอบตัวเพราะว่าก็มีบาดหัวโนขาเจ็บ
เออ มีบาดแผลเหมือนกัน
และหน้าถลอกไงว่าโดนต่อยหน้าอย่างเดียว
เออ ค่ะ
แล้วก็พอดีมันสับสนมันก็สับสนก็เด็กอะเนาะ
อืมทำอะไรไม่ถูก
มันก็เลยเออทำอะไรไม่ถูกก็เลยว่า กลับมาก่อนหลุยกลับมาก่อนก็เดี๋ยวมาคุยกันแล้วตำรวจเขาบอกว่า ให้เอาพาไปเดี๋ยวถ้าไม่ไปก็เดี๋ยวคือออกหมายจับมันจะลำบาก
ค่ะ
เพราะว่ากล้องมันมีตำรวจเขาดูกล้องแล้วว่ามันไม่ผิดกันอะไรเงี้ย
อืม สุดท้ายก็คือไปมอบตัวด้วยตัวเอง
อ่า อ่าอ่านอกตัว
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นนี่คือแม่ของน้องหลุยอย่างที่บอกว่าลูกแม่ตัวนิดเดียวนะฮะล่าสุดนะฮะเราไปที่โรงพักคุณผู้ชมครับตำรวจเขาได้มีการเค้นสอบหลุยเนี่ยนะฮะแล้วเบื้องต้นเห็นบอกว่าตอนบ่ายสองสภ.เมืองสมุทรปราการเรียกในหลุยมาสอบปากคำเพิ่มเติมโดยเมื่อคืนนี้หลุยเนี่ยครับไปมอบตัวตำรวจเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับทีมข่าวพยายามจะสอบถามว่าสาเหตุโกรธอะไรขึ้น
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเจ้าตัวเองเนี่ยเห็นบอกว่าไม่ได้มีการตอบคำถามอ่ะลองฟังเสียงช่วงแรกดูก่อนฮะ
ลุยคะสาเหตุที่ลงมือแทงพี่เอเป็นเพราะอะไรอะคะ เขาทำอะไรเรา ประโยคที่ฟิวขาดที่สุดที่ตัดสินใจแทงอะคือเรื่องอะไรคะเขาด่าว่าอะไร
ทำไปไหนเอมึงก็เห็นแต่เล็กแต่น้อยนะหลุย ทำไมทำพี่เอ
อยากขอโทษพี่เอไหมคะ แล้วมีดนี่เราพกไปตั้งแต่แรกไหมคะ
อันนี้คือที่ไปนี่แค่โกรธแค้นเหรอคะ?
หนูอยากอยากน้องอยากพูดอะไรหน่อยไหมคะ
ครับหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะตำรวจเขาเอาหลุยไปสอบปากคำ ปรากฏว่าคุณอนงเป็นน้องสาวของคุณเอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็มาสอบปากคำด้วยโดยน้องสาวของคนเจ็บยืนมองหลุยแล้วก็พูดว่าทำไมทำพี่เอได้เห็นกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยมึงไม่น่าทำเขาเลยเห็นเขามาตั้งแต่เล็กแต่น้อยหลังจากนั้นน้องสาวของเอไพโรจน์ก็ร้องไห้ออกมาลองดูบางช่วงบางตอนหน่อยนะฮะบรรยากาศที่เขาถามหลุยนะฮะ
ประโยคที่ฟิวขาดที่สุดที่ตัดสินใจแทงอะคือเรื่องอะไรคะเขาด่าว่าอะไร
หลุยมึงไม่น่าทำเลยนะเอมึงก็เห็นแต่เล็กแต่น้อยนะหลุย มึงทำไมมึงทำพี่เอขนาดนั้นคะ
เออ
ก็ดูเห็นมาแกตัวน้อยๆไม่น่าทำ
ไม่น่าทำเลย
ใช่ ดูเห็นว่ามันเดินแก้ผ้าตัวเล็กๆอ่ะเห็นน้ำโกมาด้วยกัน ตอนนั้นคือเขายังชั่วเขายังหายใจไม่ได้เขายังใส่ท่อ กินอะไรก็ไม่ได้เขายังตอนเมื่อวานหนูไปเยี่ยมเขาอยากน้ำยังกินไม่ได้เลยหมอไม่ให้กิน
นี่ครับคุณผู้ชมครับทางด้านน้องของเอไพโรจน์ก็ถามซึ่งซึ่งหน้าแต่หลุยไม่ได้ตอบอะไรนะครับแล้วก็เบื้องต้นหลุยเองเนี่ย ถูกแจ้งข้อหาก็คือทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส คือวันนี้เองทางฝั่งคนเจ็บบ้างเห็นบอกว่าคนที่ตะโกนถามก็คือคุณอนงใช่ไหม
ใช่ค่ะน้องสาว
คุณอนงก็ให้สัมภาษณ์กับเราเหมือนกันนะครับว่าไม่คิดว่าคนก่อเหตุจะทำแบบนี้แล้วก็ยืนยันว่าจะขอดำเนินการให้ถึงที่สุดในส่วนเรื่องของการเรียกร้องเงินสามแสน เอ่อจริงๆก็ไม่ได้อยากเรียกแบบนี้ใช่ไหม
ใช่คือเขาบอกว่าแต่ถ้าเกิดสมมติจ่ายสามแสนมาก็ถือว่าจบเรื่องเพราะว่าต้องบอกว่าพี่ชายเขาเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวถ้าไม่บาดเจ็บเนี่ยก็ต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวได้อีกตั้งเยอะ ก็เลยเรียกไปสามแสนค่ะ
ออกจากโรงพยาบาลเขาออกจากโรงพยาบาลแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะช่วยเหลือตัวเองได้ไหม แล้วจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ ถ้าเขาอยู่คนเดียวใครจะดู เพราะว่าแฟนเขาก็ต้องไปไปมามามาได้อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์เดียวครั้งเดียวเพราะเขาต้องดูลูกเล็กเขาต้องมีลูกเล็กแค่ขวบเดียวเองลูกเขา หนูบอกเลยว่าไม่หนูไม่หนูไม่รับคำขอโทษ แล้วก็ ถ้าเป็นเงินหนูไม่อยากได้หนูบอกเลยหนูคำว่าเงินน่ะสามแสนน่ะพี่ชายหนูหาได้มากกว่านั้นถ้าเขาถ้าเขาทำงานจริงๆก็หาได้มากกว่านั้นเขารับงานแต่ละงานน่ะ เขาทำตลอดทำทุกวัน
คุณผู้ชมครับเราต้องให้ความเป็นธรรมครอบครัวคนเจ็บเขาด้วยนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยเหมือนกับทางฝั่งของครอบครัวหลุยอ้างว่าคนเจ็บเทงาน
อืม
และจะมาทวงเงินอะไรอีกล่ะ
ค่ะ
ล่าสุดวันนี้น้องคนเจ็บบอกไม่ได้เทงานนะฮะเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็เพราะว่ากำลังอยู่ระหว่างการซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างแต่ยังหาไม่เจอ
ค่ะ
เออไม่หาไม่เจอยังไม่มีของโดยล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะอาการของทางด้านของคนเจ็บณขนาดนี้ก็คือเอไพโรจน์แจ้งให้ทราบเห็นบอกว่าโดนแทงเลือดคลั่งนะฮะถูกแทงมากกว่าแปดแผลก็คือคุณอนงแหละที่ไปเยี่ยมแล้วก็ให้ความคืบหน้าของอาการมาอ่ะจบเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
อืม